สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูแวนทุกคนนะคะ <laughs> อ่ะวันนี้นะจ๊ะวิชาภาษาไทยของเราเอิงเอิงเอยนะคะครูแวนก็จะมาสอนเรื่องคำนามนั่นเองเนาะอ๋อคำนามอุ๊ยทำไมวันนี้ครูรู้สึกว่า ครูดูสวยแบวกรุบอะ สวยเป็นพิเศษอะ <laughs> โอเคบรรยากาศดีๆอย่างนี้เราก็มาเริ่มเรียนกันดีกว่าเนาะ อ่ะก่อนอื่นนะคะ ครูจะมาถามก่อนว่าคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่เนี่ยคือคำชนิดใด ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ฉันก็สนุกของฉันคนเดียวอ่ะเนาะเออ ก็นะ แล้วแต่อ่ะทีเนี้ยก็คือคำ อะไรคะคำนามนั่นเองคำนามนะคะคำนามคือคำที่ใช้เรียกแทนชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่อ่ะตัวอย่างเช่นเห็นไหม มีแม่นางการะเกดการะเกดเกตเนี่ยยืนอยู่ตรงเนี้ยก็คือเป็นคนนะคะใช้แทนแทนคน อ่าอันนี้คือตัวอะไร อ๋อน่ารักนะคะแลบลิ้นเบลอๆนะคะก็คือควายนั่นเองอ่าควายก็เป็นสัตว์นะคะ อ่าอันนี้คือ รถนะคะรถเป็นสิ่งของนะคะขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะนักเรียน <laughs> และสุดท้ายนะคะคืออะไรเนี่ย โรงเรียนโรงเรียนเป็นสถานที่โรงพยาบาล สถานีตำรวจบ้านอ่ะก็คือสถานที่นะคะใช้เป็นเป็นคำนามเหมือนกัน ทีนี้ครูจะมีประโยคให้สี่ประโยคนะคะดังนี้ซึ่งแต่ละประโยคเนี่ยเห็นไหมให้เราสังเกตดู ไอตัวสีแดงๆเนี่ยนะคะเริ่มจากประโยคแรก พ่อแม่ลูกช่วยกันใส่บาตร หลายประเทศมีเศรษฐกิจดีขึ้น กล้วยเป็นต้นไม้สารพัดประโยชน์ มนุษย์และลิงกินกล้วยเป็นอาหาร ดูถ้าเราสังเกตดูคำสีแดงๆเหล่านี้สังเกตคำพวกนี้ คิดว่ามันเป็นคำอะไร คำนามถูกต้องค่ะเด็กๆคำนามนะคะ เป็นคำนามแต่มันจะมีชื่อเรียกเฉพาะนะว่ามันเป็นนามอะไรใครรู้บ้างว่ามันเป็นคำนามอะไร อ่ายังไม่รู้นะคะยังไม่รู้ก็นี่เลยครูจะบอกนี่นะคะเห็นไหมคำพวกเนี้ย ที่ครูทำสีแดงๆไว้เนี่ยทั้งหมดนี้คือคำนามนะคะแต่คำนามพวกนี้มันเป็นคำนาม ทั่วไปเราเรียกคำนามทั่วไปเหล่านี้ว่าคำนามสามัญนะคะก็คือคำนามที่เราเห็นกันได้ทั่วไปนี่แหละ นะคะ อ่ะเรียกคำพวกนี้ว่าเป็นคำนามสามัญนะจ๊ะ เลิศโลดเนาะ อ่ะต่อมาดูดูดู มีประโยคมาให้อีกแล้วสี่ประโยค นะคะให้สังเกตคำสีแดงๆเหมือนเดิมประเทศไทย มีสินค้าส่งออกที่สำคัญคือข้าว ข้อที่สองประโยคที่สองวันอาทิตย์ อ้าววันอาทิตย์หน้า เราจะปลูกกล้วยในสวน อ่าประโยคที่สามลูกสาวของหทัยชื่อหอม อ่าเป็นชื่อคนใช่ไหมเนี่ยหทัยก็ชื่อคนหอมก็ชื่อคน สี่นักท่องเที่ยวชอบไปชมวัด พระแก้วเห็นไหมวัดพระแก้วก็คือชื่อวัดนะคะเรารู้เลยว่าที่ไหนสังเกตดูประเทศไทยวันอาทิตย์ หทัยและหอมและวัดพระแก้วคำเหล่านี้มันจะเฉพาะเจาะจงลงไปนะคะบ่งบอกว่าเนี่ยอันเนี้ยคือประเทศไทยนะ อันเนี้ยคือวันอาทิตย์นะ อันเนี้ยเป็นหทัยนะเป็นหอมนะไม่ใช่แม่กับลูก วัดล่ะเป็นวัดพระแก้วเจาะจงลงไป เนี่ย คำนามที่มันเจาะจงลงไปเหล่านี้เนี่ยนะคะ จะเป็นคำที่ตั้งขึ้นเพื่อเป็นชื่อเฉพาะเนี่ยของคนสัตว์แล้วก็สิ่งของเราเรียกว่าคำนามวิสามัญ วิสามัญเนี่ย เป็นคำ ที่เฉพาะเจาะจงลงไปนะคะ ประเทศไทยเนี่ยเฉพาะเจาะจงลงไปเลยว่าเป็นประเทศไทยไม่ใช่ประเทศเฉยๆนะคะไม่ใช่ประเทศอะไรก็ไม่รู้ อ่าหทัยก็เจาะจงลงไปว่าเขาชื่อหทัย นะคะไม่ใช่แม่ อ่าลูกชื่อหอมใช่ไหม หอมนี่ก็คือชื่อลูกเฉพาะเจาะจงลงไปเลยว่าลูกคนไหนชื่ออะไรนะคะ อ่ะอันเนี้ยคำที่เฉพาะเจาะจงแบบนี้เขาจะเรียกว่าคำนามวิสามัญ อ่ะทบทวนคำนามทั่วๆไปเขาจะเรียกว่าคำนามอะไรนะ คำนามสามัญส่วนคำนามวิสามัญคือคำนามที่เฉพาะเจาะจงอุ้ยปรบมือเนาะเก่งเนาะ อ่ะ ต่อมานะ ถ้าเก่งแล้วดูอีกนะคะ ข้อที่หนึ่ง ฝูงชนวิ่งกรูเข้าไปเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ลานพิธีแรกนาขวัญ ประโยคที่สองคณะกรรมการกำลังประชุมพิจารณาผลการสอบของนักเรียนอ่ะเราสังเกตคำสีแดงเหมือนเดิม ดูสิ สังเกตแล้วมันมีอะไรเหมือนกัน อ่ามันคือมันไม่ได้มีคนเดียวใช่ไหมฝูงชนก็คือมีคนหลายคนคณะเนี่ยแสดงว่ามันเยอะ อ่าที่มันแสดงอาการว่าเยอะๆอย่างเงี้ยเนี่ย เขาจะเรียกคำนามเหล่านี้ว่าสมุหนามนะคะเป็นคำนามที่บอกหมวดหมู่เนี่ย บอกหมวดหมู่ของคำนามสามัญเราจะเรียกว่าสมุหนาม เช่นคำว่าฝูง คณะ กลุ่มก็คือมันไม่ได้มีแค่อันเดียวอ่ะมันเยอะเขาจะเรียกว่า สมุหนามเนาะ อ่ะต่อมา เสือตายห้าตัว เพราะติดเชื้อไข้หวัดนก นาฬิกาข้อมือเรือนนั้น สวยจริงๆ คุณแม่ซื้อข้าวหลามสองกระบอก เรือสองลำกำลังออกหาปลา นะ มีสี่ประโยคใช่ไหม สังเกตสิ อันเนี้ยคำที่ครูขีดเส้นเนี่ย สีแดงๆเนี่ย มันจะเป็นคำที่บอกว่า บอกอะไร บอกลักษณะของสิ่งสิ่งนั้น กระบอกนี่ก็คือเป็นการบอกลักษณะของข้าวหลาม เรือนบอกลักษณะของนาฬิกา ตัวเนี่ยบอกลักษณะของเสือ ลำบอกลักษณะของเรือ เออ เห็นไหม ตัวเรือนลำกระบอก จะเป็นคำบอกลักษณะนะคะ รูปหรือขนาด เราจะเรียกคำพวกนี้เนี่ยว่าคำลักษณะนาม ก็คือบอกลักษณะมัน เป็นคำนามบอกลักษณะเขาเรียกว่าคำลักษณะนามนะคะ อ่ะต่อมา ประโยคแรก การสลักกาบกล้วย เป็นงานฝีมือของคนไทย กล้วยหอมไม่มีความลับกับเพื่อนรัก ความรักเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ ความสามัคคีทำให้สังคมมีความสงบสุขอ่ะ เหมือนเดิมค่ะ สังเกตตัวหนังสือสีแดง แล้วพบอะไร อ๋อ นี่เลยนะคะ เก่งมากทุกคน อ๋อ คำว่าการ คำว่าความ เห็นไหม สังเกตคำเหล่านี้จะนำหน้าด้วยคำว่าอะไรบ้าง การแกะสลัก ความลับ ความรัก ความสามัคคี นำหน้าด้วยการกับความ คำที่นำหน้าด้วยคำว่าการกับความเหล่านี้เนี่ย เนี่ย นำหน้าเนี่ย เขาเรียกว่าอาการนาม เป็น จะเป็นคำนามที่ใช้แสดงอาการ เช่น ไม่ใช่รักเฉยๆ เป็นความลับ การสลัก เนี่ย ความลับ เนี่ย ความสามัคคีเนี่ย เป็นคำนามที่แสดงอาการ ส่วนมากจะมีคำว่าการ มีความนำหน้านะคะ เขาเรียกว่าคำ อาการนาม นะ อ่ะ ต่อมา นี่ หน้าที่ของประโยคและคำนามทำหน้าที่อะไรในประโยคบ้าง อ่ะ ครูยกตัวอย่างประโยคมา มนุษย์และลิงกินกล้วยเป็นอาหาร มนุษย์และลิงกำลังทำอะไร กำลังกิน กินคือคำกริยาใช่ไหม กินอะไร กินกล้วย กล้วยเป็นอะไร กล้วยเป็นอาหาร อ่ะ สังเกตดีๆ มนุษย์กับลิงนะคะ ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคก็คือผู้กระทำนั่นเอง มนุษย์และลิงทำอะไร กิน อ่ะ กินเป็นกริยาเนาะ กินไม่ใช่คำนาม กล้วย นี่คือคำนาม กล้วยมันทำหน้าที่เป็นอะไรของประโยค ทำหน้าที่เป็นกรรม เพราะมันถูก กิน ถูกใครกิน ถูกเนี่ยมนุษย์กับลิงกิน แล้วต่อมาอาหาร อาหารทำหน้าที่อะไรเป็นประโยค ทำหน้าที่ขยายกรรมนะ บ่งบอกให้รู้ว่ากล้วยเนี่ย มันคืออาหาร อ่า กล้วยมันเป็นอาหารนะ เป็นของกิน เนี่ย ขยายลงไปอีกว่ากล้วยมันเป็นอาหาร เนี่ย ก็คือขยายกรรมนั่นเอง เพราะกล้วยมันเป็นกรรม อ่า เนี่ยแหละ ก็คือคำนามทั้งหมดนะคะ ที่อยู่ในประโยค ซึ่งแต่ละคำเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่ต่างกันนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างเนาะ อ่ะ คำนาม สรุปก็คือคำนามทำหน้าที่อะไรในประโยคบ้าง อันแรกก็คือทำหน้าที่เป็นประธาน Oh sorry ทำไมฉันขีดไม่ตรง ทำหน้าที่เป็นประธาน เนี่ย ฉันก็ขีดไม่ตรงอีกอยู่ดี <laughs> ทำหน้าที่เป็นประธาน เป็นกรรม และเป็นส่วนขยาย ไม่ว่าจะเป็นขยายประธาน ขยายกรรมก็ตามนะคะ ทำหน้าที่เป็นสามอย่างนี้ อ่า โอเคเนาะ โอ้ ก่อนจะสั่งงานนะคะ เดี๋ยวมาสรุปกันก่อน สรุปบทเรียนวันนี้นะคะ ก็คือคำนามเนี่ย จะมีอยู่ด้วยกันสี่แบบเนาะ อันแรกก็คือคำนามสามัญ คำนามสามัญก็คือเป็นคำนามทั่วๆไปนั่นแหละ ที่ใช้เรียกแทน อ่า ชื่อ ที่ใช้ ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะคะ ต่อมาคำนามวิสามัญก็จะเป็นคำนามชื่อเฉพาะ เช่น ดาหลา แวน ยานิสา อ่า อะไรอีก ประเทศไทย อ่า อะไรเงี้ย จะเป็นเฉพาะเจาะจงลงไป จังหวัดอุดรธานี ไม่ใช่จังหวัดเฉยๆ เป็นจังหวัดอุดรธานี เฉพาะลงไปว่าเป็นจังหวัดอุดรธานี อย่างเงี้ย สมุหนามก็เป็นคำนามที่บอกหมวดหมู่นะคะ เช่นอะไรบ้างที่เราดูเมื่อกี้ มีฝูง มีคณะ มีกลุ่ม มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นบอกหมวดหมู่ว่ามันไม่ได้มีอย่างเดียว ต่อไปคำนาม ลักษณะนามก็ใช้บอกลักษณะ เช่น นาฬิกาเป็นเรือ เป็นเรือนนะครับ อ่า อะไรอีก เรือเป็นลำ แล้วก็ อ่า มีอะไรนะ เป็นชิ้น เป็นอัน อะไรเงี้ย บอกลักษณะนาม นอกจากนี้มันก็จะมีพวกอาการนาม ใช่ไหม อาการนามก็บ่งบอกอาการก็จะมีพวกการ มีพวกความอยู่ในประโยค อ่า และทีนี้มาพูดถึงงานของเรา งานของเรานะคะ คุณครูจะให้ขยายก่อนสักนิด ขยายนิด อีกนิดนั่นแหละ ถอยห่างไปนิด อีกนิดนั่นแหละ อ่ะ คุณครูนะคะจะให้พวกเราแต่งประโยคมาทั้งหมด ห้า ประโยคนะคะ ฉันขยับมาก่อนนี่นะ มีประโยคที่หนึ่ง สอง อ่ะ ตัวหนังสือฉันสวยมากแหละ เออ สาม เออ ไป สวยแล้ว ไป ไปค่ะ ต่อไป อ่าฮะ เนาะ อ่ะ ก็ให้เราแต่งประโยคโดยเอากลุ่มเนี่ยแหละ อุ๊ย ตาย อุ๊ปส์ กลุ่มคำนะคะ เนี่ย คำนามทั้งหมดที่เป็นสี่กลุ่มคำนามเนี่ย มาแต่งประโยคนะคะ อย่างเช่นสมมติคำแรกคำนาม ครูเลือกคำว่า ลิง อ่า ลิง ครูเอาคำว่าลิงมาแต่งประโยคเป็น ลิง ตัวหนังสือฉันสวยเนาะ เออ กิน กล้วย อ่า อ่ะ สวยแหละ อืม มองว่าสวยแหละ สวยแหละ ดูออกนะ โปะตรงไหน โปะตรงไหน เอาปากกามาวง อ่ะ ไม่โปะเนาะ โอเค ลิงกินกล้วย ลิง คำนามที่ครูเลือกคือคำว่าลิงใช่ไหม ลิงมันทำหน้าที่อะไรของประโยค ตอนนี้ ลิงเป็น ถูกต้องเลย ครูภูมิใจ <laughs> ครูภูมิใจที่เราตอบนะคะ เป็นประธานของประโยคเนาะ อ่ะ ก็เขียนลงไปเป็นประธาน ตัวหนังสือฉันสวยนะ เออ ไม่สวยตรงไหน ใครไหน ใครบอกไม่สวย ฟาดนะ เออ ต่อมา สอง เราก็เอาคำอะไรก็ได้มาแต่ง เช่น อ่ะ แวน แวน ก็คือชื่อครูเอง แวน เป็นคำนามใช่ไหม คำนาม ครูเอามาแต่งประโยคเป็น ว่าอะไรดี แวน แวน ทำไมดี สวยมาก <laughs> แวนสวยมากเนาะ หรือใครจะเถียง อย่าเถียงนะ มาเอาความจริงมาพูดทั้งนั้น แวนสวยมาก แวนเนี่ยทำหน้าที่อะไรในประโยคจ๊ะ แวนเป็นประธาน อ่า เยี่ยมมากจ้า แวนเป็นประธานเนาะ ก็เขียนลงไปว่าประธานนะคะ เราเอาคำเหล่านี้มาแต่งประโยคนะคะ แล้วก็บอกหน้าที่ของมัน โดยคำพวกนี้ คำนามเหล่า เหล่านี้เนี่ย ก็คือ คือเราเลือกมาจากกลุ่มคำทั้งหมดสี่คำ หรือเอา เอาเป็นอะไรดี ลักษณะนามก็อย่างเช่น อันนี้มันเป็นคำนามอะไร คำนามสามัญนะคะ ลิงเป็นคำนามสามัญ คำนามอันที่สองวิสามัญก็คือคำว่าแวน อ่า ต่อมาลักษณะนามคือคำว่าอะไรดี คำว่า คำลักษณะนาม คำนามลักษณะนาม อ่ะเช่นลำหรือเรือนอ่ะเอาคำว่าเรือนก็ได้ เรือน เรือนแต่งประโยคได้ยังไง เขามีนาฬิกาสองเรือนอะไรเงี้ย นาฬิกาเรือนนั้นสวยมากอ่าทำหน้าที่อะไรเป็นประโยคก็เขียนลงไป อาการนาม อ่าอาการนาม อะไรความรัก อ่าความรัก ความสงสาร ความลับ อะไรเงี้ย ก็เอามาแต่ง การ การการแกะสลัก การอะไรเงี้ยก็ได้ เอามาแต่ง แล้วก็บอกหน้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ ครูให้เราแต่งแค่ห้าประโยคนะ ก็เลือกมาจากกลุ่มคำทั้งหมดสี่กลุ่มนี่แหละนะคะ งานวันนี้ก็มีแค่นี้ แล้วก็ไปทำมาเสาร์อาทิตย์นะจ๊ะ แล้วก็จะเอิ่มเจอกันในวันไหนดี วันจันทร์เนาะ เจอกันวันจันทร์นะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ เพราะว่าครูรู้สึกว่าครูเหงาแล้ว ครูอยากแบบว่าพักผ่อนเนาะ โอเค เจอกัน <laughs> เอ๊ะ จะพูดอะไรของฉันในวันเนี้ย เออ สติไม่ค่อยสมประกอบ อ่ะ เจอกันวันจันทร์นะคะ แล้วก็ไปทำงานให้เรียบร้อยนะคะ เสาร์อาทิตย์นี้เนาะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย